เขาคือผู้ชายที่เลิกกับเมียแล้วแต่ยังอยู่ด้วยกัน ก็แปลว่าเขายังอยู่ด้วยกันจ้ะ นะมันมีคนหลายประเภทนะ คนบางคนนะมันอยากมีเมียน้อย มันก็จะมาโกหกผู้หญิงโง่ๆว่า ผมเลิกกับเมียแล้ว แต่จำเป็นต้องอยู่บ้านเดียวกัน ผมยังหย่ากันไม่ได้ เพราะทำธุรกิจร่วมกัน ผมยังแยกทางกันไม่ได้ เพราะสงสารลูก ผมยังต้องจำเป็นอยู่กับเขา เพราะพ่อแม่ไม่ยอมให้เลิก ผมอย่างนั้น ผมอย่างนี้ ผมอย่างนั้น สุดท้ายรู้ตัวอีกทีกลายเป็นเมียน้อย ชีวิตมันไม่ได้หวานเหมือนในเทพนิยายนะจ๊ะ คือคนโสดต้องไม่ได้อยู่กับเมีย คนโสดคือต้องมีใบหย่าแล้ว แล้วแยกบ้านกันอยู่แล้ว แบ่งสมบัติแล้ว อันนี้ถึงเรียกว่าโสด แต่ถ้ามันยังอยู่บ้านเดียวกับเมียมันยังมีใบทะเบียนสมรสยังไม่ได้หย่ากัน ยังนอนอยู่ในบ้านหลังคาเดียวกันห้องเดียวกัน ก็คือเขายังเป็นผัวเมียกันอยู่จ้ะ นะ อย่าหวานมาก หวานมากเดี๋ยวกลายเป็นกินหญ้าหวานจ้ะ แล้วก็โดนผู้ชายเร็วๆมันหลอกให้ไปเป็นเมียน้อยจ้ะ เพราะเราหวานไงเราแบ๊วเราหวานมากเรากินหญ้าหวานที่ผู้ชายมันป้อนให้ไง นะฮะอย่าไปโง่ผู้ชายที่อยากมีเมียน้อยเนี่ยคำโกหกคำตอแหลมันเหมือนเหมือนกัน story เหมือนกันลองถามผู้หญิงทุกคนที่เคยโดนหลอกมาสิเลิกกันแล้วแต่ต้องอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยไม่มีอะไรกันตั้งนานแล้วแต่ยังนอนห้องเดียวกันอยู่เลิกกันไม่ได้เพราะว่าลูกสงสารลูกเลยไม่หย่าพ่อแม่ไม่ยอมให้หย่าอายสังคมยังมีธุรกิจร่วมกันอยู่ยังทำงานร่วมกันอยู่เลิกกันไม่ได้ต้องยังอยู่ด้วยกัน พูดอย่างนี้ทุกคู่ทุกคน เวลาคนมันจะมีเมียน้อยมันพูดอย่างนี้แล้วถ้าโง่ก็คือกลายเป็นเมียน้อยรู้ตัวอีกทีก็เมียหลวงมาแหกนั่นน่ะ วันที่รู้ตัวคือวันที่เมียหลวงมาแหกอ่ะ นะอันนั้นน่ะถึงจะรู้ว่ากูโดนหลอกแล้ว เข้าใจยังถึงจะได้รู้ว่ากูโดนหลอกแล้ว เนี่ยมันโกหกซ้ำๆมันไม่มีมุกใหม่ๆมุกใหม่ไม่มีคนที่มันจะมีเมียน้อยแล้วมันมาหลอกผู้หญิงที่จะมาเอามาเป็นเมียน้อยเนี่ยมันพูดเหมือนกันหมด เลิกแล้วผมเลิกแล้วแต่ต้องอยู่บ้านเดียวกันจำเป็นจำเป็นมากจำเป็นมากจริงๆนะถ้าเชื่อก็กินหญ้าหวานบอกแค่นี้เลยอย่าโลกสวย